ครับตั้งแต่คลินิกของเราเนี่ยใช้ระบบ JERA ในการบริหารงานคลินิกนะครับทำให้สามารถบริหารงานคลินิกเนี่ยได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงระบบ JERA เนี่ยได้ทุกที่ที่ต้องการเลยแถมสามารถที่จะเรียกถึงการดูข้อมูลของทั้งคนไข้แล้วก็ของข้อมูลหลังบ้านได้แบบเรียลไทม์เลยครับทำให้สามารถที่จะตอบโจทย์ในการบริหารธุรกิจคลินิกเนี่ยได้ง่ายขึ้นมากๆเลยครับผม ครับสำหรับฟีเจอร์ที่ชอบเนี่ยจริงๆมีหลายฟีเจอร์มากๆเลยนะครับผมแต่ว่าฟีเจอร์ที่ชอบที่สุดเนี่ยคือข้อมูลผู้ป่วยครับเนื่องจากทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดูข้อมูลเฉพาะเจาะจงเชิงลึกของผู้ป่วยคนนั้นๆได้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะออกโปรโมชั่นนะครับหรือให้บริการสำหรับผู้ป่วยที่ไม่ได้มารับบริการนานแล้วเนี่ยได้อย่างตรงจุดนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังสามารถที่จะส่ง SMS เฉพาะแต่ละบุคคลสำหรับคนไข้นั้นๆได้อีกด้วยครับก็เลยเป็นฟีเจอร์ที่ชอบมากที่สุดครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาโปรแกรมบริหารคลินิกนะครับขอฝาก JERA Cloud ไว้ด้วยนะครับ JERA Cloud เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ดีมากๆเลยนะครับเป็นโปรแกรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อการบริหารงานสำหรับคลินิกโดยเฉพาะนะครับที่สำคัญที่ชอบเลยก็คือเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับมีทีมงานที่คอยดูแลเราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ JERA Cloud ถ้าเกิดใครกำลังมองหาเนี่ยจะทำให้การบริหารงานคลินิกของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนครับ